ความปลอดภัยอาคารเนี่ยมันมีตั้งแต่ออกแบบใช่ไหมครับนะก่อสร้างนะแล้วก็ใช้งานด้วย สมมุติเขาออกแบบมาไว้ให้เป็นสำนักงานเขาอาจจะรับโหลดได้แค่ 250 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แต่เราเอาของไป ซัดซะเต็มที่เนี่ยก็มีปัญหาได้เหมือนกัน ซึ่งอาคารสูงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบนี้เกือบทั้งนั้นนะครับนะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นตัวที่เป็น RC Core Wall นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นผนัง ที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเลย ซึ่งตัวเนี้ยนะครับปกติเราก็จะใช้เป็นช่องบันได แล้วก็เป็นช่องของลิฟต์แต่เรื่องความแข็งแรงเนี่ยต้องเรียนว่าวิศวกรเราคำนวณเราต้องคำนวณนะครับ คือไม่ได้แบบว่ามันไม่สามารถมี ความไม่สมมาตรหรืออะไรได้ เพียงแต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเอาจริง ๆ ก็อาคารส่วนใหญ่ wall ก็จะไม่สมมาตรหรอกนะครับ แต่ว่าวิศวกรเนี่ยเราต้องคิดถึงส่วนนั้นเข้าไปแล้ว เวลาที่มันมีแรงแผ่นดินไหวนะ หรือแรงลมก็ตามเนี่ยนะครับกำแพงแต่ละตัวจะรับแรงมากน้อยแค่ไหน ส่วนประกอบอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็นระบบที่รับแรงในแนวดิ่ง ก็คือระบบพื้น นะครับ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ไม่มีคานนะครับทีนี้หลายคนก็ กังวลเอ๊ะมันไม่มีคานได้เหรอนะครับแต่นี้ก็ต้องเรียนว่าก็เป็นระบบที่ใช้เป็นปกตินะครับ ในหลาย ๆ ประเทศก็มีใช้กัน ในบ้านเราเนี่ยผมว่าใช้งานมาไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับ เป็นระบบที่เราเรียกว่าเป็นพื้นคอนกรีตอัดแรงนะครับ มันก็จะหนาเนี่ยประมาณสัก 25 เซนหรือบางโซนก็อาจจะหนาเพิ่มขึ้นหน่อยอาจจะสัก 40 เซนแต่ว่าเวลาที่มีแรงแผ่นดินไหวเนี่ยสมมุติตัว wall หรือตัวกำแพงเขาเคลื่อนไป เสาเขาก็ต้องเคลื่อนตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็แรงมันก็จะมีแรงเกิดขึ้นเหมือนกันในเสานะครับ เสาเนี่ยมันจะสามารถเสียรูปได้แต่มันไม่วิบัติ ก่อนที่จะเริ่มงานทุกครั้งเนี่ยวิศวกรเขาจะต้องมีการเจาะสำรวจดิน ดินทุกบริเวณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ คือเราอยู่เนี่ยห่างไปไม่กี่เมตรเนี่ยลักษณะดินอาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ถ้าเป็นอาคารสูงเนี่ยแน่นอนเราจะต้องเอาเสาเข็มเนี่ยไปวางไว้ในชั้นที่มันเป็นชั้นดินแข็งนะครับ หรือชั้นทรายนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอาคารสูงเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึง 50 เมตร 60 เมตรนะครับ ถ้าเป็นอาคารสูงนะครับเขาก็จะใช้เข็มเนี่ยนะครับเป็นตัวรับน้ำหนัก อีกประเด็นหนึ่งนอกจากว่าต้องรับน้ำหนักตึกได้แล้วเนี่ย ถ้ารับแรงแผ่นดินไหวเนี่ย มันจะมีแรงเราเรียกว่า overturning เนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนพยายามผลักให้มันล้มเนี่ย เข็มตัวเนี้ยก็จะต้องไปต้านไว้ นะครับจะต้องไปต้าน เพราะไม่งั้นถ้ามีแรงมาเนี่ยนะครับ ถ้าเรานึกภาพเนี่ยมันก็จะผลักให้ล้มอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นบางฐานก็อาจจะต้อง รับแรงดึงก็คือดึงตึกเราไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็อาจจะต้องรับแรงอัดนะครับ พวกนี้เขาต้องคำนวณ
สรุปนะครับทุกขั้นตอนในการออกแบบและก่อสร้างตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุการวิเคราะห์โครงสร้างไปจนถึงการควบคุมการก่อสร้างจริงล้วนต้องผ่านการคำนวณอย่างแม่นยำและตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับโดยทีมวิศวกรผู้ทรงคุณวุฒิโดย4องค์ประกอบหลักนะครับได้แก่ RC Core Wall ระบบพื้นไร้คานหรือว่า Post Tension Slab เสาอาคาร และส่วนของเสาเข็มหรือว่าฐานรากครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า